การจัดการมรดกก็หมายความว่า จัดการทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ สิทธิหรือสิทธิต่างๆที่สามารถตกทอดยังทายาทได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งมาจัดการมรดก ทำไมถึงต้องมีการจัดการมรดก ก็เนื่องจากว่า มรดกที่เกิดขึ้นนั้นน่ะเป็นมรดกของบุคคลถึงแก่ความตาย และในขณะถึงแก่ความตาย ไม่เคยทำพินัยกรรม ไม่เคยยกสมบัติให้บุคคลใดไว้เลย หรือไม่เคยมีคำสั่งให้สมบัติของตัวเองเนี่ยยกให้ใคร จัดการอย่างไรนี่ไม่เคยมี เมื่อตายไป กฎหมายก็ได้กำหนดให้ ทายาทของคนตาย เป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดก ทายาทของคนตายเนี่ย เมื่อมีสิทธิ์รับมรดกเนี่ย ทายาทคนตายมีหลายลำดับชั้น ใครบ้างมีสิทธิ์รับมรดกของคนตายล่ะ ก็ดูง่ายๆเลย ก็รอบตัวเรามีใครล่ะ ก็บิดามารดาของคนตาย คู่สมรสของคนตาย บุตรของคนตายนะ ก็เป็นอันทราบแล้วว่ารอบตัวนี้ก็มีได้รับสิทธิ์ได้รับแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ลำดับถัดไป ถ้าไม่มีบุคคลที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย จะตกไปยังพี่น้องร่วมบิดามารดาของคนตายนะครับ ถ้าไม่มีไล่ลงไปอีกก็จะมีพี่น้องร่วมแต่บิดามารดาของคนตายนะครับ ไม่มีอีกก็ไล่ไปอีก ก็จะเป็นลุงป้าน้าอาของคนตาย ถ้ายังไม่มีอีก ไม่มีบุตรบุญธรรม ไม่มีผู้ที่จะมีสิทธิ์รับมรดกตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ไม่มีใครที่จะรับมรดกได้แล้ว หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มรดกนั้นก็จะตกเป็นของแผ่นดินแค่นั้นเองนะครับ หลักกฎหมายก็จะไล่สายงี้ง่ายๆนะครับ ในการจัดการมรดกใครบ้างล่ะเป็นผู้มีสิทธิ์ในการจัดการมรดก ก็บุคคลทั้งหมดที่กล่าวมานั่นแหละครับ ถ้าของแผ่นดินก็อัยการหรือผู้ที่แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกของคนตายนะครับ และในการจัดการมรดกล่ะ ใครเป็นผู้มีอำนาจจัดการโดยตรง กรณีที่ไม่มีคำสั่งไว้หรือไม่ได้ทำพินัยกรรมกันไว้นะครับ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็บิดามารดา คู่สมรสนั่นแหละครับ แล้วก็บุตร ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ใน สามลำดับนี้แหละครับ ก็จะคือเป็นคนรอบตัวนะครับ คิดง่ายๆ คนรอบตัวเนี่ย จะจัดการยังไงล่ะ ก็ไปตกลงกัน บุคคลที่มีสิทธิ์ทั้งหมดก็ไปตกลงกันว่า ใครล่ะ จะเป็นผู้จัดการมรดก อ่า อาจจะยกให้ บุตร เป็นผู้จัดการแทน อ่า โดยยกให้บุตรเป็นผู้จัดการมรดก แต่การที่บุตรจะไปร้องขอศาลเป็นผู้จัดการมรดกของคนตาย ก็ต้องได้รับความยินยอมของบิดามารดา แล้วก็ คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับ หรือคู่สมรส เป็นผู้จัดการมรดก ก็ต้องได้รับความยินยอมของบิดามารดากับบุตรด้วย